สวัสดีครับ ผมอภิวัฒน์ กันศรีเวียง รองศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย ครับตามที่จังหวัดเชียงรายนะครับโดยในนามของ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายนะครับในนามของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาจังหวัดเชียงรายนะครับ ทั้ง 3 ประเด็นยุทธศาสตร์นะครับในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในปีงบประมาณ 2564 ที่ผ่านมานะครับ ในยุทธศาสตร์ที่1นะครับที่ว่าด้วยเชียงรายนะครับเมืองแห่งความสุขสะอาดปลอดภัยน่ายนนะครับเราก็มีการขับเคลื่อนนะครับในยุทธศาสตร์ที่1นะครับโดยมีโครงการต่างๆนะครับเข้ามา support นะครับ ในยุทธศาสตร์ที่2นะครับที่ว่าด้วยเรื่องของการจัดการศึกษานะครับที่จะพัฒนาทักษะเด็กและเยาวชนในจังหวัดเชียงรายของเรานะครับให้มี ในส่วนของทักษะการมีอาชีพการมีงานทำรองรับในเขตเศรษฐกิจพิเศษพื้นที่ชายแดนนะครับแล้วก็รองรับเกี่ยวกับเรื่องของจังหวัดเชียงรายเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ในยุทธศาสตร์ที่3นะครับก็ว่าด้วยเรื่องของโอกาสทางการศึกษานะครับการลดความเหลื่อมล้ำของการศึกษาทางการศึกษานะครับให้เด็กและก็เยาวชนนะครับในท้องถิ่นในพื้นถิ่นในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายทุกแห่งทุกที่นะครับทั้ง 18 อำเภอของเราให้ได้รับการจัดการศึกษาที่มีมาตรฐานนะครับมีมาตรฐานทั้งด้านของการเรียนการสอนทั้งด้านของเทคโนโลยีต่างๆนะครับทางด้านโอกาสในส่วนที่จะได้รับสื่อวัสดุและอุปกรณ์นะครับสำหรับยุทธศาสตร์การจัดการศึกษาของเราทั้ง 3 ยุทธศาสตร์นะครับซึ่งมาจาก การร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดและก็ 3 องค์คณะนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะอนุกรรมการ ด้านบริหารเชิงยุทธศาสตร์คณะอนุกรรมการด้านการพัฒนาการศึกษาคณะอนุกรรมการด้านของการบริหารงานบุคคลนะครับรวมไปถึงคณะกรรมการการศึกษาจังหวัดเชียงรายซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านประจนปรัชกุลนะครับท่านก็ได้ให้ความสำคัญนะครับเกี่ยวกับการขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดเชียงรายนะครับในโครงการที่เราได้รับจัดสรรนะครับในปีงบประมาณ 2564 ก็คือเรามีโครงการในการขับเคลื่อนนะครับ ในการพัฒนาบุคลากรแกนนำและบุคลากรที่เกี่ยวข้องด้านความปลอดภัยในสถานศึกษานะครับซึ่งเราได้รับจัดสรรงบประมาณมาประมาณ 3.5 ล้านบาทนะครับโดยได้รับงบประมาณจากกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน2นะครับซึ่งกลุ่มยุทธศาสตร์หรือกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน2เนี่ยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านประจนปรัชกุลท่านได้เป็นประธานนะครับในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน2ท่านก็ได้ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การจัดการศึกษาในจังหวัดเชียงรายนะครับได้มอบโครงการได้กิจกรรมแล้วก็ในส่วนของงบประมาณมาสนับสนุนนะครับในโครงการนี้ในกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับเรามีกลุ่มเป้าหมายอยู่ทั้งหมด 1,400 คนนะครับแต่เนื่องด้วยในส่วนของการจัดการอบรมในครั้งนี้นะครับ เราได้รับจัดสรรในกลุ่มเป้าหมายเพียง 800 คนนะครับ 800 คน ดังนั้นเราจึงมีการจัดกิจกรรมในการขับเคลื่อนลักษณะของการทำ onsite นะครับในการจัดอบรมในครั้งนี้นะครับ onsite ทั้งหมดอยู่ 800 คนนะครับผนวกกับการจัดทำแบบออนไลน์นะครับการจัดทำออนไลน์อีกประมาณ 500 กว่าคนนะครับดังนั้นก็ถือว่าเราก็สามารถที่จะขับเคลื่อนโครงการพัฒนาบุคลากรแกนนำด้านความปลอดภัยนะครับและก็บุคลากรที่เกี่ยวข้องนะครับด้านความปลอดภัยในสถานศึกษานะครับครบในเชิงของเป้าหมายใหญ่ของเรานะครับจำนวน 1,400 คนด้วยกันนะครับ ในกิจกรรมที่ผ่านมานะครับเราก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับหน่วยอบรมจุดอบรมต่างๆนะครับทั้ง 20 จุดอบรมนะครับรวมแล้ว 2 รุ่นนะครับ รวมแล้วทั้งหมดก็เป็น 40 ครั้งด้วยกันนะครับในการจัดอบรมในครั้งนี้ในกลุ่มเป้าหมาย 800 คน ลักษณะการจัดอบรมกิจกรรมที่ผ่านมานะครับเราก็ได้กระจายไปนะครับในจุดต่างๆนะครับทั้ง 20 จุด โดยกำหนดการอบรมนะครับ 1 จุดเนี่ยเรารองรับผู้เข้ารับการอบรม ซึ่งเป็นบุคลากรแกนนำเนี่ย เพียง 20 คนเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะ เป็นไปตามมาตรการนะครับของศบคจังหวัดเชียงรายของเราด้านความปลอดภัยในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด -19 หรือโควิด -19 นั่นเองนะครับกิจกรรมที่ผ่านมานะครับก็คงจะ ไม่สำเร็จนะครับถ้าหากว่าขาดความร่วมมือนะครับร่วมแรงร่วมใจนะครับจากทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง สำนักงานที่มอบหมายหน้าที่หรือมอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมการอบรมนะครับสถานศึกษาต่างๆที่ส่งบุคลากรเข้าร่วมอบรมนะครับท่านผู้บริหารนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งประถมศึกษามัธยมศึกษานะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับทางกศน.ของเรานะครับและก็รวมไปถึงอาชีวศึกษานะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นองค์กรหรือว่าเป็นเครือข่ายความร่วมมือนะครับที่ส่งผลให้กิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ประสบผลสำเร็จไปได้นะครับดังนั้นผมในนามสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกองค์กรทุกหน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาบุคลากรแกนนำด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาและบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะครับของจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับเพื่อที่จะส่งผลให้การจัดการศึกษาในจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นเมืองแห่งความสุขสะอาดปลอดภัยและน่ายนขอบคุณครับ